มาครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดสุ่มกาชาในเกม Ni no Kuni กันนะครับผมในจำนวน 100,000 เพชรที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับผมมาดูกันนะครับว่า 100,000 เพชรเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดอุปกรณ์ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิด Imagine นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างชอบ cutscene สำหรับอุปกรณ์มากๆเลยนะครับผมเวลามันได้ของทีนึงนี่แบบตื่นเต้นนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม10 ครั้งแรกนะฮะ10 ครั้งแรกนี่ผมกดข้าม cutscene ไปวะเนี่ยเอ้าผมกดข้าม cutscene นี่หว่าแบบกล่องแรกมาก็ฮาเลยนะ <laughs> โอ้ no ฮาทำไม2 ครั้งผ่านไปนะครับผมยังไม่มีวี่แววของ4 ดาวที่เกิดขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดต่อกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหเกลือ3 ครั้งติดครับวัยรุ่น เฮ้ย อาบังครั้งที่4ครับผมมันต้องมาบ้างแล้วล่ะผมว่ามันไม่น่าเกิน5 ครั้งมันก็น่าจะได้กล่องโอ้โห4 ครั้งติด ไม่ออกเฮ้ย ครั้งที่5นี่5,000 เพชรแล้วนะ5,000 เพชรแล้วนะ มาได้แล้วมั้ง ต้องมาแหละโอ้โหไม่มาด้วย ครั้งที่6ครับ6,000 เพชรผ่านไปของ4 ดาวยังไม่มาสักชิ้นเลยนะ เฮ้ยไม่มาจริงนะเนี่ยเฮ้ย ถามจริงเถอะจะออกการันตีเลยเหรอ เฮ้ยปกติมันไม่น่าจะเกิน4-5 ครั้งนะครับมันก็จะได้ของ4 ดาวสัก1 ชิ้นแล้วอ่ะ อันนี้คือแบบไม่มีวี่แววเลยนะ ครั้งที่7เฮ้ยดีบั๊กปะวะ โอ้โหทองอลามแท้ เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ละ มันไม่ค่อยใช่ละออกเข้าใหม่ดีปะวะเปลี่ยนแนวเฮ้ย7 ครั้งไม่ได้ของ4 ดาวมันแปลกๆละมันไม่ใช่ละผมว่า มันแบบมันเกินไปแล้วต่อครับผม มาสักทีไอ้สัตว์ <laughs> แต่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะกดไปหลายครั้งขนาดนี้ได้แค่ชิ้นเดียวนี่ค่อนข้างเกลือนะครับผมแต่ว่าได้แล้วรอบนี้ได้แล้ว โอ้โหอันเดียวอ่ะ มา ชิ้นแรกของเรา อาวุธ ออกอาวุธใช่ไหมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหอกอ๋อ อุปกรณ์ครับ เห็นเขียวๆนิดนึงนะว่าไอ้นั่นอาวุธอุปกรณ์โห1 ชิ้นรองเท้าเอ็กเพรส ไปสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับ มาเว้ยมาอย่างต่อเนื่อง มาอย่างต่อเนื่องครับผมขอสัก2 กล่องนะน้อง ได้เป้า โอเคกล่องเดียวก็ได้ผมเปิดแบบกดเปิดหมดเลยแล้วกันนะครับ cutscene ไปสวย ได้อะไร ขออาวุธได้เป้า วุบหอกมา วุบ อุปกรณ์ รองเท้าเบลตี้ น่าจะไม่ใช่กรอบฟ้าสินะ อ๋อนี่ไงไม่ใช่กรอบฟ้าถ้าเป็นกรอบฟ้าข้างหลังเป็นสีฟ้าเลยมั้งโอเคสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับ100,000เพชรของเรา จะได้หอกสักเล่มไหมนะ หอกแสงหอกมืดหอกไม้ก็ได้ เฮ้ย2กล่องเว้ยเฮ้ยรอบนี้ ไปรุ่น2กล่องครับผม เอามาดิครับไปรุ่น2กล่องนะครับเปิดแม่งให้หมดเลยละกันครับ แสงเป็นยังไงแสง3อันสังเกตยังไงวะ ฮึบ ทำไมมันออกแต่อุปกรณ์วะเนี่ย1 2 3 3ครั้งแบบนี้คือกรอบฟ้าใช่ไหม โอเค ชัดเจน เรายังเหลืออีก1อันถ้ามันขึ้น cutscene เอ้าได้หอกไฟว่ะอันนี้ได้กรอบฟ้าและอันหนึ่งมาดิขอสัก2กล่องเหมือนเดิมเพื่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมขอแบบ2อันเหมือนเดิมโอเคอันเดียวเปิดเลยแล้วกันโอเคไม่เข้า cutscene ชัดเจนครับผม เรียบร้อย ขอเปิดอีกสักทีนะกันนะ โอเคผมจะข้ามไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ ให้มันแบบ มีของ4ดาวโผล่ โอเคไม่ออกเนี่ยเราดูบังได้นะถ้าบังมันเปิดหีบทองแสดงว่า เราได้ของ4ดาวนะครับเฮ้ย เกมบั๊กอีกแล้วบ่นี่ อะไรวะ ไหนมาแล้วหีบทองอันนี้ได้แล้ว กล่องเดียวเข้า cutscene ไปเพื่อนสวย หอกไหนได้ปะ ฮึบหอกไม้ นี่แหละครับที่เราตามหา โอเค ในที่สุดก็ได้สักที สวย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  ได้หอกไม้เว้ย ไม่ต้องข้าม cutscene อีก20ครั้งออกแล้วนะเนี่ยการันตี4ดาวเกลือนี่ว่ะโอ้โหมัวแต่เปลี่ยนแท็กเกลือ จะออกแล้วอันนี้ออกแล้วนี่ว่ะใช่ไหม10ครั้งเนี้ย ข้าม cutscene ไปเลยละกัน กี่กล่องมาดูกันกล่องเดียวเปิดครับยังไงก็ต้อง ข้าม cutscene แน่นอนเพราะว่ามันเป็น4ดาว เอ๊ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าการันตีมันจะเป็น4ดาวอ่ะ จะบอกนะว่า ยังไม่ได้หอก อุปกรณ์อีกแล้วเหรอครับเนี่ยเข้าไป3อันมันการันตีกรอบไฟแล้วมั้ง200ชิ้นเนี่ย แฟตชูดอีกแล้ว2ชิ้นแล้วเนี่ยแฟตชูดเนี่ย ผมข้าม cutscene เลยละกันนะครับ เฮ้ยมาเว้ย1กล่องครับผมไป โอ้โห ยังไม่ได้อีกเปิดอีก มาครับผมรอบนี้1อันเข้า cutscene ไปเพื่อนโอเค อาวุธได้เปล่าขอเป็นอาวุธได้ไหม วุบ อุปกรณ์ เข้าไป3ทีตึงตึง โอ้โห2ที รัดเกล้าศักดิ์สิทธิ์ ไม่กรอบฟ้าเพราะเข้าไปแค่2ทีนะครับผมเกลือ เปิดอีก มาแล้ว อุ้ยทองเต็มเลยเข้าคาสินไป หอกไม้ เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอย่างต่อเนื่อง เปิดเข้าคาสินโอ้โห มาอีกดิมาอีกจริงว่ะเฮ้ย มาดิ โอ้โหขาว9ชิ้นไม่มีทองสักอันแต่ว่ามีม่วง1อันเข้าคาสิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหทำไมอุปกรณ์มันโผล่บ่อยจังเนี่ยผมต้องการอาวุธอะครับผมอยากได้อาวุธอะอาวุธอะมีไหม เข้าไปกี่ครั้งวะเมื่อกี้ไม่ทันมอง ชุดเกราะเพลเดียมไม่กรอบฟ้าด้วย เปิดสวย อย่างต่อเนื่อง1อันเปิดเอาคาซินสวยไปต่อครับผมจังหวะนี้ดวงเรามารัวๆนะฮะ หอกได้เปล่าหอกได้เปล่าฮึบ มันรวยอุปกรณ์จังวะเนี่ยเราเข้าไป3ทีเนาะปังปังปังเอาโหกรอบฟ้าครับผม อะไรไม่รู้แต่รู้ว่ากรอบฟ้าแน่นอนเฮ้ยสวยสวยสวยชุดเกราะเพิ่มเลือด เซเลสเทียลอันนี้ดีอยู่ครับอันนี้ very good เลยเพิ่มเลือดตั้ง 10% มาอย่างต่อเนื่องครับมา เปิดเข้า cutscene ไหมล่ะรองเท้าเบลตี้เปิดต่อครับบัง บังไม่ให้แล้วอ่ะบังเหนื่อยแล้วไปเปิดต่อกันครับเงียบ เปิดอีกเฮ้ยไม่มาว่ะจิบหายแล้วครับวัยรุ่นอีก70ครั้งนะครับการันตีแตกแล้วเฮ้ยไม่จำเป็นต้องการันตีแตกก็ได้มั้งครับวัยรุ่น เปิดอ๋อ บังบังอย่าทำอย่างนี้บังอุ้ย ไม่ถูกต้องบังอย่าทำอย่างนี้ มาแล้ว อันเดียวก็ยังดีเข้า cutscene ไปน้อง cutscene ไหมล่ะ มาวะ สองกล่องไปเอ้ยอันเดียวเข้า cutscene ครับ สวย เฮ้ยเหมือนจะเป็นอาวุธหรือเปล่า โอ้โหอุปกรณ์อีกแล้ว1 2 3โอเคกรอบฟ้าครับผมแต่ไม่รู้เป็นอะไร ออกมา เป็นอะไรกับแฟลชชูดครับเนี่ยอยากจะให้วิ่งเร็วไปไหน มา ไม่มาโอเครอบนี้ได้ชัวร์ครับ ไป เปิดไปอาวุธ อาวุธหน่อยอาวุธหน่อยอาวุธหน่อยโอ้โหมันเป็นอะไรกับอุปกรณ์เยอะแยะครับเนี่ยแฟลชชูดอีกปะเนี่ย เฮ้ยถุงมือนักสะสม ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนี่ยเราไปเช็คเพชรเราซิว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว70,000แล้วนะผมไปเดี๋ยวเราลองมาสุ่ม Imagine กันบ้างแล้วกันนะครับทุกคน19รอบไปให้มันการันตีแตกเผื่อมันจะมีดวง Imagine แต่ไม่มีดวงอุปกรณ์นะครับ เปิดครับผม เฮ้ย เหมือนจะได้ตั้งแต่อันแรกเลยเนี่ยอ้าวสวยครับผมมา1ตัวครับ4ดาว เข้า cutscene ด้วย เฮ้ย สายป้องกัน เหรอ ตัวไรอ่ะกรอบสีอะไรวัยรุ่นมอสเตนไลออนกรอบสีฟ้า กรอบสีฟ้า เฮ้ย นี่ไม่ได้ของดีนี่ทำไมไม่ได้กรอบปกติมันจะได้ไม่ได้กรอบสีฟ้านะนี่ได้กรอบสีฟ้ามาผมว่าเรา lucky นะเนี่ยตัวเนี้ยเปิดต่อครับเรียบร้อย เปิดต่อเราจะเอาจนกว่าเราจะได้ซีดาโก้นะครับอีก162ครั้ง Wi-Fi แบบใจร้าวเหรอครับ อ้าวสวยดิ cutscene จริง โอ้โห พอกพังเปิดต่อเกลือ เกลือ เปิดต่อ มาแล้ว โอเคตัวเดียวก็ยังดี ไม่เข้า cutscene ด้วยอ๋อน้องต้นไม้นะครับผมเปิดต่อครับ มาอีกตัวแล้ว เปิด cutscene ไป สวย ธาตุแสง เอาไม่ใช่ธาตุแสงเหรอเอาธาตุแสงนี่อูกี้ลิงอูกี้ ลิงซับ ใช่ครับถ้าเปิดได้ยามีอ่ะคือโชคดี อย่างแรกเราต้องพยายามให้มันเข้า cutscene ก่อน ก่อนน้อยอีก92ครั้ง เฮ้ยมาว่ะ ตุ้ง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  ก้อนเดียวครับผมไป เฮ้ยลิงอูกาอูก้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ยออกว่ะรอบนี้ ไม่เอาแล้วนะลิงอูกาอูก้าเปิด cutscene ไป สวย ตัวไร มีวงเวทไหม ฮึบ มีวงเวทว่ะ เป็นสายป้องกันด้วย ไม่เกี่ยวมั้ง รูปโลกอาจจะไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่ามีวงเวทรอบนี้น่าจะกรอบฟ้า สแต็กทอนสายป้องกันเฮ้ยตัวนี้ผมเห็นท็อปเซิร์ฟเขาใช้กันน่าจะของดีอยู่อัตราต้านทานน็อกดาวน์ผลักออกอ่านจาก buff แล้วเก่งนะผมว่า สวยอยู่สวยอยู่ไปครับเปิดต่ออีก7ครั้ง เกลือ มาแล้ว คาซินไปน้อง โอ้ยไอ้น้องต้นไม้อีกแล้วเหรอ เราประหยัดงบหน่อยละกันนะฮะ กดทีละจิ้มละกันนะครับสุ่ม1ครั้งครับ โอเค สุ่มอีกครั้งเนี่ยได้ชัวร์ ซึ่งตัวที่ได้ก็คือกรน้ำยังไงล่ะซีดาโก้ ไม่ต้องแอคน้องพี่รู้อยู่แล้วว่าน้องคือซีดาโก้ เอ๊ะ ซีลากูนเอ้าผมไม่ได้ซีดาโก้เหรอ ผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เหลืออีก 0.5 แต้ม 0.5 แต้มนี่คือ1ครั้งหรือเปล่าวะ ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้คือซีดาโก้เหรอ อ่ะอันนี้คือซีดาโก้เฉย อ๋อ แสดงว่าไอ้ครั้งเมื่อกี้ที่เรากด1ครั้งอะครับมันน่าจะไอ้นี่ปะมันน่าจะได้ตัว4ดาวมามันก็เลยไม่ได้ให้ซีดาโก้เราแบบเป็นช็อตบังเอิญไง โอเคครับผมเดี๋ยวเราสุ่มได้อีก40ครั้งนะครับไป let's go ดาบไม้มาแล้ว เฮ้ยได้เลยว่ะ คาซีน้อง เฮ้ยมาอีกแล้วมาอย่างต่อเนื่อง เปิด อาวุธหน่อยได้ปะอาวุธหน่อยเฮ้ยหอกแสงหรือเปล่า เฮ้ย ฮีโร่สเปียร์โอ้โหหอกแสงไม่กรอบฟ้า แอะบังอย่าเล่นตัว กลับมาเข้าสู่โหมดเกลืออีกแล้วครับวัยรุ่นมาอย่างต่อเนื่อง ได้สักที เข้าคาสินหน่อยครับโอ้โหเอ้าเล่มเดิมเลยครับผมฮีโร่สเปียร์ โอเค มาครับจะ50แล้วเรากดเลยปั๊บ เอาคาซีนด้วย น้ำ สีฟ้า เฮ้ย ก็ได้อยู่นี่หว่าน้ำกรอบฟ้า สวยอยู่ ให้มันได้อย่างนี้สิจะได้สดชื่นหน่อยนะครับผมเอาน้ำมาสาดพี่บ่อยๆแบบเยอะๆนั่นน้องเปิดต่อเลยละกัน ตัดเก้าขอหอกมืด เพื่อน โอเค ไม่ให้ด้วยไง เปิดไปรอบนี้ได้ชัวร์ครับ เปิด ขอหอกได้ไหมครับ หอกมืดนะครับ หอกมืดครับโอ้โหหอกไฟ ได้อยู่นะ หอกไฟ4ดาวครับผมกรอบฟ้าด้วย Calamity Spear เฮ้ยมาเลยว่ะ เปิดไปเลยละกัน ไม่ออกครับผมเปิดต่อ มาแล้วไปคาซีหน่อย สวย อาวุธได้ปะอาวุธได้ปะโอ้โหอุปกรณ์ครับผมเข้าไป3ทีน้องปึ้งปึ้งปึ้งสวยกรอบฟ้า ชุดเกราะ Black Knight อย่างนั้นเหรอโอ้โหปั้นขึ้น2ดาวได้แล้วสิอย่างเงี้ย ต่อครับผมไม่ออกครับไปต่อครับมาอีกแล้วครับเปิดเลยครับผมเรียบร้อยครับไม่ cutscene มาอีกแล้วครับผมมาอย่างต่อเนื่องก็เปิดอย่างต่อเนื่อง ไม่ cutscene ชุดเกราะตัวเดิมมาอีกแล้วครับผมอย่าบอกนะว่าจะมาชุดเกราะชุดเดิม3อันติดเลยน่ะ โอเคเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง หอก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 3ทีไป โอเค ถุงมือ Berserker ไม่เคยได้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย เปิดต่อครับมาแล้วครับ1กล่องครับเปิดไปเข้า cutscene น้อง โอ้โหหอกไฟทำไมมันได้เยอะจังมาอีกแล้ว เปิด รองเท้า เกลืออีกแล้ว มาอีกแล้ว1กล่องครับเปิด เปิดต่อเปิดต่อ โอเค ก่อนการันตีแตกขอหอกฟ้าอีกสักเล่มได้ไหมโอเคครับผมขอบคุณมากเรียบร้อย การันตีมาแล้วครับผม มาชัวร์รอบนี้ เปิดไป ขออาวุธได้เปล่า ขออาวุธได้ไหม ฮึบ วุบเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหอกมืด เฮ้ย กำลังอยากได้อยู่พอดีเลยโอเค ครบทุกธาตุสักทีหอกมืดครับกับฟ้าด้วย สวยดิ Milky Way Spear โอเคเลยครับผม ในที่สุดเราก็มีหอกครบทุกธาตุสักที เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการสุ่มกาชาในเกม ni no kuni 100,000 เพชรนะครับผมเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับความเกลือกับผมด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ